สวัสดีค่ะ Extern นิชาเป็นศรีนะคะ ก็สำหรับหัวข้อของ Pragmatic Approach in G I and General Surgery ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีหัวข้อที่ชื่อว่า Antibiotic for Appendicitis an Option for Some นะคะ ก็มาดูคำกล่าวนะ ก็ที่ที่บอกว่า gold standard for treatment of appendicitis is appendectomy นะคะ ก็คือเหมือนเป็นความเข้าใจพื้นฐานเนาะในในวงการแพทย์นะคะ ที่บอกว่าการรักษาที่เป็น gold standard ของ appendicitis นะคือการทำ appendectomy นะคะ แต่จนกระทั่งถึงช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนาะที่เราเริ่มเห็นงานวิจัยหรือว่าเอ่อ research ออกมา challenge คำกล่าวนี้นะคะ ค่ะก็จะเริ่มจากงานวิจัยที่ถูก mention ในโจทย์ของเรานะคะ จะเป็นงานวิจัยที่ถือว่าเป็น landmark ของในเรื่องนี้เลยเนาะ ก็จะมี title ที่ชื่อว่า Safety and Efficacy of Antibiotics Compared with Appendectomy for Treatment of Uncomplicated Acute Appendicitis Meta-Analysis of Randomized Control Trials นะคะ ถูก publish ในปี สองพันสิบสอง โดย British Medical Journal นะคะ โดยงานวิจัยนี้ก็จะมี objective ในการเปรียบเทียบผู้ป่วย uncomplicated acute appendicitis เนาะที่ได้รับการรักษาแบบ antibiotic และการรักษาแบบ appendectomy ค่ะ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบ safety แล้วก็ efficacy หลังได้รับการรักษานะคะ โดยจะเป็นการรักษาแบบโดยจะเป็นการศึกษาแบบ randomized control trial ค่ะ โดยผลการศึกษาเนี่ยบอกว่าผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาแบบ antibiotic เนี่ยสามารถ achieve success rate ได้ถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยก็จะมี reduction risk ของ complication ที่สูงถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเมื่อเทียบกับการรักษาแบบ surgery ค่ะค่ะแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีเป็น recurrent rate ในช่วง หนึ่ง ปีนะคะ โดย core conclusion ของการศึกษาเนี่ยบอกว่าในผู้ป่วยที่ไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนอะไรเนาะที่เป็น appendicitis เนี่ยสามารถพิจารณาการให้ antibiotic เป็น primary treatment ได้ค่ะ ค่ะก็คำถามแรกเนาะก็จะเป็นการให้หา evidence หรือว่า discussion เพื่อมา support แล้วก็หรือว่า disprove งานวิจัยข้างต้นนะคะ ค่ะเราก็จะมาดูเป็นสามหัวข้อหลักๆ ในการเปรียบเทียบนะคะ ก็จะมีเรื่องของ success rate ในเรื่องของ risk of complication แล้วก็ในเรื่องของ recurrence นะคะ ค่ะก็เอ่อ trial แรกที่จะมาหยิบมาพูดถึงเนาะก็จะมีชื่อว่า appendicitis acute หรือว่า APEC trial นะคะ โดยจะมี สอง งานวิจัยที่อยู่ภายใต้ trial นี้เนาะ งานวิจัยแรกเนี่ยถูก publish ในปี สองพันสิบห้า นะคะ ก็จะคล้ายๆกับงานวิจัยของ เอ่อที่ยกมาข้างต้นเลยนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อที่ชื่อว่า Antibiotic Therapy versus Appendectomy for Treatment of Uncomplicated Acute Appendicitis นะคะ ก็จะมี objective ที่คล้ายกันเลย แต่ว่าในงานวิจัยเนี้ยจะมีการใช้ ซี ที scan เข้ามาช่วยว่าผู้ป่วยเนี้ยเป็นผู้ป่วยที่เป็น uncomplicated acute appendicitis จริงๆเนาะค่ะ แล้วก็งานวิจัย สอง เนี่ย ก็จะเป็นการ follow up ที่ five year mark นะคะว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแล้ว ห้า ปีเนี่ย ผู้ป่วย สอง กลุ่มเนี้ยมี complication ที่ต่างกัน หรือว่ามีโอกาสกลับมาเป็นโรคซ้ำที่ต่างกันอย่างไรนะคะ ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นการคัด randomized patients ในงานวิจัยแรกนะคะ ค่ะ งานวิจัยแรกเนี่ยก็จะมีข้อสรุปดังนี้เนาะ โดยข้อแรกจะเป็น statistical conclusion นะคะ โดยผลทางสถิติเนี่ยเออบอกว่าการรักษาแบบ antibiotic เองเนี่ยยังไม่สามารถสรุปได้ทีเดียวเนาะว่ามันไม่ได้ด้อยกว่าการรักษาแบบการผ่าตัดจริงๆ ก็คือ งานวิจัยเนี้ยเขาได้กำหนดตัวเลขที่ผ่านการคำนวณมาแล้วเนาะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็น margin ที่รับได้นะคะว่าถ้าแตกต่างกันไม่เกินเนี้ยจะถือว่าเออการรักษาสองวิธีเนี้ยไม่ต่างอะไรกันมากเนาะแต่ว่าผลสรุปคำนวณออกมาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็เลยทำให้อาจจะยังไม่สามารถสรุปทางสถิติได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าเมื่อมาดูถึง clinical conclusion ก็อาจจะมี viable alternative ขึ้นมาได้เนาะก็คือเขาบอกว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยเนี่ยมีสามารถ achieve uh, success rate ได้นะคะ แล้วก็ต่อให้ผู้ป่วยเนี่ย fail antibiotic เองก็ตาม ต่อให้จะมี safety ของ appendectomy แล้ว ก็ไม่ทำให้เกิด complication ที่มากขึ้น หรือว่าเกิดผลที่ร้ายแรงอะไรค่ะ ค่ะก็งานวิจัยเนี่ยก็ทำให้เกิด shift in medical understanding ได้เนาะว่าในกลุ่มผู้ป่วยที่มี ซี ที proven แล้วว่าเป็น uncomplicated จริงๆ เนี่ย อาจจะไม่ต้องรีบนะคะว่าต้องรีบไปผ่าตัดเลย ก็อาจจะทำให้เราสามารถพูดคุยกับผู้ป่วยได้มากขึ้นว่าเขาเนี่ยมีความต้องการที่จะรักษาแบบการใช้ยาไปก่อนไหมนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกราฟจากงานวิจัยชิ้นที่ สอง นะคะ ที่เป็นการดู complication เนาะว่าใน ห้า ปีมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้จะเป็นกราฟที่บอกว่าออพอเวลาผ่านไปเนี่ย ก็กลุ่มที่เพิ่มกลุ่มกลุ่มที่ต้องมา delay treatment แบบ appendectomy ตั้งแต่ช่วง หนึ่งถึงห้า ปีเนี่ย ไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็น table ที่เปรียบเทียบในเรื่องของ complication ระหว่าง surgical group และ antibiotic group นะคะ ว่าในช่วง หนึ่งถึงห้า ปีเนี่ย มีการเพิ่มขึ้นของอัตราการเกิด complication ไหม ซึ่งอย่างที่เห็นเนาะว่าไม่ได้มีอัตราการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอะไรค่ะ ค่ะก็ trial ที่ สอง นะคะ ก็จะเป็น CODA trial นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะมีข้อแตกต่างจาก trial แรก ก็คือจะมีการเปรียบเทียบโดยการใช้ European Quality of Life five Dimensions นะคะ ซึ่งจะเป็น questionnaire ที่ดูในแง่ขององค์ประกอบองค์รวมของสุขภาพมากขึ้นนะคะ จะมีการดูถึงระยะเวลาการนอนโรงพยาบาล หรือว่าระยะเวลาที่ผู้ป่วยต้องลางานอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะก็จาก table นี้เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าในกลุ่มที่ได้รับการรักษาแบบใช้ยาอย่างเดียวเนาะ ก็ตรงไปตรงมาค่ะ ก็จะ admit ในโรงพยาบาลสั้นลง แล้วก็ลางานสั้นลงค่ะ แต่ว่างานวิจัยเนี้ยได้ข้อสรุปเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเอ่อในกลุ่มของผู้ป่วยที่มีภาวะ appendicolith ร่วมด้วยเนี่ย จะมีอัตรา fail ของการใช้ antibiotic ที่สูงกว่านั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ในคำถามที่ สอง นะคะว่าเราสามารถรักษาผู้ป่วย appendicitis โดยการใช้ antibiotic อย่างเดียวได้ไหมเนาะค่ะก็ในเรื่องหัวข้อของ non-operative management ของ acute appendicitis ค่ะ ก็อย่างที่ ได้เห็นมาข้างต้นเนาะว่างานวิจัยทุกชิ้นเนี่ย จะเป็นงานวิจัยที่โฟกัสในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็น uncomplicated acute appendicitis เท่านั้นนะคะ ก็อาจจะมี inclusion criteria ที่ต่างกันไปเนาะ อาจจะใช้เป็น ซี ที scan หรือว่าจะใช้เป็น clinical ได้ เช่นผู้ป่วยมีภาวะ unstable vital signs หรือว่ามีภาวะช็อกร่วมด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เอามาแยกกันเนาะว่าเป็นกลุ่ม uncomplicated ไหมนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมี predictions เป็น predictor of failure นะคะ ก็เช่นในกลุ่มผู้ป่วยของที่เป็น appendicolith ใน CODA trial ก็จะเห็นได้ว่ามีอัตรา failure rate ที่สูงกว่าเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นผู้ป่วยที่มี diameter ของ appendicle ที่ใหญ่กว่า สิบสาม มิล หรือว่ามี oncological concern ในกลุ่มผู้ป่วยอายุมากค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ evidence based outcome นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าในวิจัยที่เราได้หยิบยกมาเนี่ย ก็จะมีตัวเลขที่ไม่ทิ้งห่างกันมากนะคะ ก็ในช่วง หนึ่ง ปีเนี่ย อาจจะมี success rate ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า ปีอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็อย่างที่ได้กล่าวไปเนาะว่ากลุ่มที่ใช้ antibiotic เนี่ย ก็มักที่จะมี post treatment complication ที่ต่ำกว่าเนาะ หรือว่าในกลุ่มที่ต้อง delay in surgical intervention เองไม่ได้มีความแตกต่างในเรื่องของ increased rate of complication หรือว่า surgical difficulty อะไรค่ะ ค่ะคำถามที่ สาม ก็ถามว่า impact ของ โควิด สิบเก้า แล้วก็ ในแง่ของการรักษาของ appendicitis ค่ะ ค่ะก็ในช่วงเวลาปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็ได้มีguideline ของ Jerusalem ที่ทำการอัปเดตขึ้นมาเนาะ แล้วก็ได้มีการ mention นะคะว่าในช่วงของเอ่อ epidemic เองเนี่ย ในกลุ่มที่เป็น uncomplicated ที่ผ่านการ confirm โดยใช้ ซี ที scan มาแล้วเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ให้ทำการรักษาแบบเอ่อ antibiotic therapy ไปก่อน ด้วยด้วยข้อจำกัดในเรื่องของทรัพยากรในช่วงเวลานั้นนะคะ ค่ะก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ